กฐินปีนี้ยังไม่ได้ ถวายเลยสำหรับปีหน้า คุณวันเพ็ญ ประธานใหญ่สำหรับ สองพันยี่สิบห้า ก็ถวาย ล่วงหน้า หนึ่งหมื่นเหรียญอนุโมทนาด้วยนะ ก็ รองประธานกฐินสำหรับปีหน้าล่วงหน้าถวายก็คือ คุณนฤมลยมเล็ก และเด่นสอนก็ได้ถวาย หนึ่งพัน เหรียญ ก็คุณปิยวัน แล้วก็ฟิลิป ก็ โยปุยก็ได้ ถวายเป็นรองประธานถวาย หนึ่งพัน เหรียญอนุโมทนาด้วยนะ นี่ด้วยหรือเปล่า ก็เหมือนกันใช่ไหม
รองประธานทั้งหมดห้าคน
โอเคโอเค ก็อนุโมทนานะ เอาให้แน่นั่นนะ นะนี่แน่แน่ ก็แล้ววันนี้มีอะไร ถามหรือเปล่าอาชี อาชีมีอะไรถามหรือเปล่า มีมีธรรมะข้อไหนจะถามบ้างหรือเปล่า ยังไม่มีนะก็เชิญทำได้
ขออนุญาตค่ะ
สั้นๆสั้นๆ
สั้นๆหลวงพ่อหลวงพ่อคะ เออหนูอยากจะเรียนถามท่านว่าไตรสรณคมนะคะ อันที่หนึ่งหนูเวลาเวลาที่เราสวดมนต์เนี่ยหนูอยากจะทราบว่าหนูควรจะนึกถึงอะไร เพราะว่าพุทธังสรณังเป็นสรณ
ก็ก็นึกถึงอะไรพุทธังสรณังคัจฉามิก็คือนึกถึงบุญคุณพระพุทธเจ้าเก้าประการ นะ ถ้าธัมมังสรณังคัจฉามินึกถึงพระธรรมก็คือ มรรคสี ผลสีพระนิพพาน ถ้าสังฆังสรณังคัจฉามินึกนึกถึง อริยสงฆ์และสมุติสงฆ์ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแค่นี้ก็ใช้ได้
หลวงพ่อคะแล้วเพราะเหตุใด เอ่อไตรสรณคมเนี่ยเราเฉพาะเรารับศีลนะคะท่านและในกรณีอื่นเราไม่สวดบทนี้เลย
สวดเมื่อไรก็ได้ ไตรสรณคม สวดเมื่อไรก็ได้สวดเมื่อไรก็ได้บุญมานั้น เราสวดเมื่อไรเราเราเรื่องนึกถึงบุญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นการภาวนาแล้วว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ เป็นบุญเป็นกุศลไม่ใช่เฉพาะสวดได้แต่เฉพาะรับศีลไม่ใช่อย่างนั้นเมื่อไรก็ได้ โดยเฉพาะให้เป็นความรู้ก็แล้วกัน ผู้ที่มีปัญหาเรื่องลูกตา มีปัญหาเรื่องตา เวลาตื่นขึ้นมาตอนเช้า ถ้าก่อนจะล้างหน้าล้างตาเราก็สวดไตรสรณคมเอาน้ำใส่ในขันแล้วก็สวดสวดเสร็จแล้วก็ล้างหน้าล้างตาทำให้เราตาดี พอพุทธ ไตรสรณคมนี้ตัวอักษรไม่มีสระเอเรียกว่าคาถาพิเศษไม่มีสระเอ พุทธังสรณังคัจฉามิไม่ไม่มีตัวสระเอ นั่นแหละสำหรับความรู้ นะเราก็ล้างหน้าล้างตาได้เอาตาเราก็พลิบตาในน้ำในไป ทำให้เราตาดีนะเกจิอาจารย์ โบราณโบราณพันพันปีแล้วก็แนะนำไปอย่างนั้น ก็เรียกว่าคาถาพิเศษไม่มีสระเอ สังเกตดูหรือว่าไม่มีสระเอ ไม่ได้สังเกตดูใช่ไหม นะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ เรียกว่าโยบามีแต่สระ ตรันโนตงบายุพัตเสระคามาติลาอยู่เดคาเราเบ โอสุวะตลา มโหปา เนาะเบเชมโซ ยุพัตเสดุยามาเร กยุสุระคาบะอายุยุอามาเลโลเมบาเรဘာအာယုပြုရမလဲဆိုတော့ ဗုဒ္ဓတရဏကိစ္စယုဒခါမှာ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကိုကိုယ်တိုင် ဉာဏ်ဖြင့်သိရှိတော်မူတဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်အာရုံပြုပြီးတော့ဒီဂုဏ်တော်ကိုပါအာရုံပြုပြီးတော့ ဒါယုဖတ်တရစေမှုပြုရမယ်။ဓမ္မတရဏကိစ္စမိယုဖတ်တရစေတဲ့အခါမှာ မဲလီတံဖူလီတံနိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့လောကုတ္တရာတရားကိုးပါးကိုအာရုံပြုပြီးတော့ ယုဖတ်တရစေမှုပြုပေးရမယ်။သံဃာတရဏကိစ္စယုဖတ်တရစေတဲ့အခါမှာ ဒါသံဃာရဲ့ဂုဏ်တော်ကိုးပါး အရိယာသံဃာတော်မြတ်ရဲ့ဂုဏ် ဒါဓမ္မကိသံဃာတော်များ ရဲ့ဂုဏ်အာရုံပြုပြီးတော့ယုဖတ်တရစေမှုပြုရမယ်။အဲဒါလိုယုမပူယုဖတ်ပူဇော်ပြုတဲ့အခါကျတော့ ဘာအကျိုးရမလဲဆိုတော့ ဘုရားတရားသံဃာရဲ့ဂုဏ်ကိုအာရုံပြုပြီးတော့နှလုံးသွင်းဆင်ခြင်ပြီးတော့အောက်မေ့သတိရပြီးယုဖယုဖတ်တရဆိုယုဖတ်တရစေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဗုဒ္ဓါနုတတိဓမ္မဓမ္မာနုတတိဆိုတာဘာဝနာထိုက်ပါတယ်။နောက်တစ်ခုက ဒါဘုဒ္ဓရပေါ့။ဒါရှိဆရာတော်ကြီးများကနေပြီးတော့ နည်းညွှန်ထားတာရှိပါတယ်။မျက်လုံးရောဂါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ဒါရောဂါမျက်လုံးရောဂါရှိကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာ ဒီအရာထားတဲ့အခါမှာမျက်နှာမသစ်တဲ့အခါမှာရေခွဲတယ်မှာရေတွေထက် ဒီမျက်နှာမသစ်ခင်မှာအဲ့ဒီသရဏဂုံသုံးပါးကိုဒါကိုးကြိမ်ပေါ့ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပြီးတော့ဂုဏ်ဘုရားတရားတန်ခါဂုဏ်နဲ့အာရုံရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပြီးတော့မျက်နှာသစ်ပေးလိုက်ပါတဲ့။ဒါအဲ့ဒီရေခွက်ထဲမှာမျက်စိကိုမှိတ်တမှိတ်လုပ်ပြီးတော့နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မျက်စိကောင်းနိုင်ပါတယ်တဲ့။အဲဒါလို့လည်းမှတ်မယ်ဆိုရင်သဝေမပါကိုဂါထာလို့ခေါ်ပါတယ်။သဝေမပါကိုဂါထာဆိုတာတသုံးပါကိုကြည့်ကိုခေါ်ကိုဂါထာလို့ခေါ်ပါတယ်။သဝေမပါဆိုတာသဝေထိုးမပါအောင်အဲ့တော့ရှာရှာပါပါပေါ့သဝေထိုးမပါတဲ့ဒါဒီဂါထာဖြစ်နေပါတယ်။ဒါကြောင့်သဝေမပါကိုဂါထာအဲ့ဒါရွတ်ဖတ်တဲ့မျက်နှာသစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မျက်စိရောဂါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါတတကောင်းစေနိုင်ပါတယ်လို့ရှေးဆရာတော်ကြီးများကညွှန်ထားတာရှိပါတယ်။ก็เรื่องด้านจิตใจของเรานี่เราก็โชคดีนะพวกเราชาวพุทธเราเมื่อไรก็แล้วแต่ก็บางคนก็ชอบถามว่าเอ๊ะถ้าเราก็เจริญภาวนาอยู่เสมอก็ถ้าขับรถไปเจริญภาวนาได้ไหมก็จะพุทโธมันก็ไม่ได้พองหนอยุบหนอก็ไม่ได้ขับรถก็ต้องขับไปต้องทำอะไรทีนี้ก็เช่นว่าก็สวดตรัยไตรสรณคมไปเห็นไหมขับรถไปสวดไประลึกนึกถึงบุญคุณพระพุทธพระธรรมไปนี่ก็เป็นการเจริญภาวนาประการเราอยู่กับการภาวนาตลอดนั่นแหละบุญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ย่อมคุ้มครองรักษาเราไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายเพราะเราสวดอยู่เสมอมีการภาวนาพัฒนาปากของเราเอออย่างดีสวดอยู่เสมอปากเราก็ศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมเนี่ยถ้าเราใช้เป็นมันมีประโยชน์มากนะไม่ใช่เฉพาะตอนรักษาศีลนะเวลาอื่นก็ก็สวดได้ไม่ใช่สวดเฉยๆน้อมจิตน้อมใจไปด้วยเพราะเราสวดอะไรเราก็ต้องรู้ความหมายคร่าวๆนั่นแหละพุทธังสรณังคัจฉามิพระพุทธเป็นที่พึ่งพระพุทธเจ้าของเราก็คือผู้ที่รู้สัจธรรมรู้ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงโดยตนเองก็เรานึกถึงอย่างนี้ก็เป็นพุทธานุสติภาวนาไปแล้วไม่ใช่ธรรมดานะผู้ใดระลึกนึกถึงบุญคุณพระพุทธอยู่เสมอก็แสดงว่าพระพุทธองค์ก็ประทับอยู่ในหัวใจของเราประทับอยู่บนศีรษะของเราเป็นสิริมงคลไม่ต้องขออะไรละด้วยธรรมชาติของธรรม นั่นแหละ แทนจะร้องเพลง แทนจะคุยอย่างอื่นพูดอย่างอื่น สวด ง่ายๆ ใช่ไหมไตรสรณคมง่ายมาก ไม่ต้องเปิดตำรา ที่อาตมาเคยพูดเสมอตำราก็วิชาความรู้อยู่ในตำราอยู่ในหนังสือไม่ใช่วิชาของตน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ศึกษาเล่าเรียนจากตำราหนังสือ transfer เข้าไปในสมอง ไปไหนก็อยู่กับเรา ใจได้ตลอดเวลา တချို့ကမေးကြတယ်ကာမောင်းတဲ့ကာမတဲ့အော်ဖောင်းပိန်မှတ်လို့ရသလားထွက်လေဝင်လေမှတ်လို့ရသလားဘုရားပြောမမှတ်နဲ့မှတ်ရမယ့်အချိန်မဟုတ်ဘူးကာမောင်းတဲ့အခါမှာဖောင်းပိန်တော့မှတ်လို့မရဘူးထွက်လေဝင်လေမှတ်စရာမလိုပါဘူးဘုရားနည်းပေးထားတာမြောက်များစွာရှိပါတယ်ခုနပြောသလိုပေါ့အဲ့ဒီဗုဒ္ဓတရဏကိစ္စတရတရဏကိုသုံးပါပဲရွတ်ဖတ်တရစေပြီးတော့နေလိုက်လွယ်မှလွယ်ပဲအဲ့ဒါဘုရားတရားတန်ခါရဲ့တို့ကျေးဇူးမိမိနှလုံးသားထဲမှာကိန်းပြီးတော့မိမိဥထိန်မှာတည်ရှိပြီးတော့သွားလျာမအန္တရာယ်လည်းကင်းမယ်နော်အဲ့ဒါဒါလေဘာဝနာတရားပွားများအားထုတ်တဲ့နည်းနဲ့သက်ရောက်ပါတယ်ဒါအသုံးချတတ်ရင်အင်မတန်မှကျေးဇူးများလာပါလေသူ့နေရာနဲ့သူအသုံးချတတ်ရင်และการภาวนาก็ดีทุกอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็แนะนำสั่งสอนจนถึงสี่สิบประการนั่นแหละนะการเจริญภาวนาสี่สิบประการ เราก็ต้องรู้จักใช้ ตอนไหนควรใช้อะไร เวลาไหนควรใช้อะไร กรณีใดควรใช้อะไร สถานที่ที่ไหนควรใช้อะไร ก็เราก็เมื่อเรารู้ เราจะได้ใช้ให้มีประโยชน์ นะไม่ใช่เอาแต่อย่างเดียวนะตามกรณีตามเหตุตาม ตามเหตุการณ์นั่นแหละ ก็ชีวิตของเราจะได้มีคุณค่า ถ้าไป เช่นว่าเราสวดไป หนึ่งนาทีก็เป็นมหาบุญมหากุศลหนึ่งนาที เราก็สะสมบุญบารมีอยู่กับ เราหนึ่งนาที นี่แหละบารมีมันก็เพิ่มขึ้นทุกวัน นะพวกเราสวดบ้างฟังบ้าง นะ ก็ ภาวนาบ้าง เราสั่งปริยัติบ้างปฏิบัติบ้าง อาศัยตาของเราอ่านหนังสือธรรมะบ้าง ใช้หูของเราฟังธรรมบ้าง ใช้ปากของเราสวดบ้าง ใช้สติปัญญาของเราภาวนาบ้าง มีอะไรจะดีกว่านี้ ในชีวิตเป็นสิริมงคล นะสิริมงคลก็อันนี้แหละสิริมงคลที่ ดีที่สุดเพื่อให้ท่านทั้งหลาย ใช้เวลาของตนให้มีประโยชน์ แล้วแต่ เหตุการณ์แล้วแต่กาลเวลา ให้มีการภาวนาตลอด ให้มีความสุขกายสุขใจโชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยต้องการปรารถนาสิ่งใด ใครสมความปรารถนาใครมีดวงตาเห็นธรรมกันทุกๆท่านเถิด ဒီတရားဘာဝနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်က နိဗ္ဗာန်လေးဆယ်ထိတော့ဟောတာရှိပါတယ်။ဒါအတိုင်းမလို့သူ့နေရာနဲ့သူသူ့အချိန်ခါကာလအားလျော်စွာ ဒါ ဆိုင်ရာဆိုင်ရာတရားတရားကို အသုံးချပြီးတော့ပွားများအားထုတ်ပေးကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဘဝမှာတန်ဖိုးတွေတိုးတဲ့တိုးလာမှာပဲ။အားတဲ့ချိန်မှာမျက်စိကိုအသုံးပြုပြီးတော့ တရားစာတွေ ဖတ်ရမယ်လေ့လာမယ်။အဲတခါတည်းကျတော့တရားတွေနာပေးရမယ်နာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ ဒါတရားနာပေးရမယ်။တခါတည်းကျတော့ ဒါကိုရတာလေးရွတ်ဖတ်တဲ့ဆက်မှုပြုရမယ်ဒါပါးစပ်ကိုအသုံးချပြီးတော့ အဲတခါလေးကျတော့သတိပညာ ဒါဦးနှောက်ကိုအသုံးချပြီးတော့ ဘာဝနာတရားဆိုတာပွားများအားထုတ်ပြရမယ်။အဲ့တော့အချိန်ကတစ်မိနစ်လောက်လုပ်မယ်ဆိုတစ်မိနစ်လောက်ကုသိုလ်ရပါတယ်။ပါရမီကုသိုလ်ဆိုတာ နည်းနည်းနည်းချင်းနဲ့ စုပေါင်းပြီးတော့ဒီအခါကျတော့ ပါရမီတွေရင့်တဲ့ရင့်လာမှသိကြပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ မိမိရဲ့ဘဝတန်ဖိုးတိုးအောင်ပေါ့ ဒါဘာဝနာတရားတစ်ခုခု အမိပြုပြီးတော့ကျင့်ကြံကြိုးအားထုတ်နိုင်ကြပါစေ။ကျင့်ကြံကြိုးအားထုတ်နိုင်ကြတဲ့အတိုင်း မိမိရဲ့ဘဝမှာ ကောင်းကျိုးချမ်းသာကျက်သရေမင်္ဂလာတွေပြည့်စုံပြီးတော့မိမိတို့လိုလားတောင့်တအဓိဋ္ဌရှိတဲ့ မဂ်တရားဖိုလ်တရားနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာတရားတော်မြတ်ကိုလည်း လွယ်လွယ်ကူကူချမ်းချမ်းသာသာရလွယ်ရောက်လွယ်မျက်မှောက်ပြုလွယ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ต่อไปจะได้กดนำรับพรกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังสัพพิสังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส
สัตุมาเตภ วัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ ภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน โนธัมมาวันทันติ ยุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวดาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสที ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวดา สัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสทีภวันตุเต สัพพมังคลัง ตุสัพพเทวดาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสดาโสที ภาวันตุเต ขอขออนุโมทนา ที่ท่านทั้งหลายไม่ได้ถวายภัตตาหารวันนี้นะ เจ้าภาพภัตตาหารทั้งหลายอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุจ้าให้บุญรักษาสมผลปรารถนา